โอเคสวัสดีค่ะนักเรียนที่เรียนออนไลน์กับอาจารย์ต่ายนะคะ ก็คลิปนี้อาจารย์จะสอนวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Phibrows นะคะ ที่ช่วยในการวัดคิ้วนะคะ ก็แอปพลิเคชันนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ แอปชื่อว่า Phibrows นะคะ พิมพ์ P H I B R O W S นะคะ Phibrows นะคะ ปุ๊บ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ กดติดตั้งเลยนะคะ ก็ อันนี้ เขาจะถามว่าให้ติดตั้งนะคะ ใช้ลงทะเบียนผ่านอะไร เมื่อกี้อาจารย์เลือกใช้ลงทะเบียนผ่าน Facebook นะคะใครเล่น Facebook อยู่แล้วก็ลงทะเบียนได้เลย อันนี้โทรศัพท์เครื่องนี้เป็นระบบ Android นะคะ ก็คือหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าใครใช้ iOS มันจะเป็นหน้าตาอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ก็คล้ายๆกันนะคะอะพอเริ่มต้นใช้งานเรากดปุ่ม Start อ่าเราก็กดปุ่มเลือก Measure นะคะ อ่าเราก็อนุญาตอนุญาตอันนี้คือติดตั้งครั้งแรกมันก็จะถามแบบนี้นะคะอ่าวิธีการใช้งานนะคะก็คือ อ่านักเรียนต้องออกแบบคิ้วลูกค้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วแอปพลิเคชันนี้ใช้ช่วยในการวัดคิ้วนะคะ เท่านั้นแต่ไม่ได้ใช้ช่วยในการวาดคิ้วนะคะนักเรียนต้องวาดคิ้วบนหน้าลูกค้าให้เสร็จก่อนเนาะแล้วก็ใช้แอปนี้เป็นการเป็นตัวช่วย นักเรียนต้องถ่ายภาพนะขณะลูกค้านั่งนะคะ จะดีที่สุดเนาะอ่าถ่ายหน้าตรงๆนะคะ ลูกค้ามองกล้องนะคะ ตรงๆโอเค อ่าแอปนี้มันจะมีเส้นแบบนี้ขึ้นมาให้นะคะ เราจะ ซูมได้ปุ๊บสมมติว่าหน้าไม่ชัดนู่นนี่นั่นซูมได้นะคะ ซูมได้ย่อได้นะคะ มันจะมีเส้นอย่างนี้มาให้ให้นักเรียนนะคะ หา ระนาบก่อนโดยการดูตักตาก่อนเนาะเอาเส้นสีแดงนะคะ เส้นไหนก็ได้นะเอาเส้นสีแดงชัดสุด เอาเส้นสีแดง เส้นสีแดงนี่นะ ลากเลิศขึ้นมา ให้ขณะให้ตานะคะ ตรงก่อนอ่ะพอได้แนวตาแล้วนะคะนี้ลากเส้นสีดำลงมา ชุบดูซิ ดูหลังคาคิ้วนะคะ เท่ากันหรือยังเท่ากันแล้วนะคะหลังคาคิ้วแตะกับเส้นสีดำอันนี้เท่ากันแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บลากขึ้นอ่าลาก อ่ะดูหัวคิ้วเท่ากันไหมนะคะ ลากเส้นขึ้นไป อ่ะหัวคิ้วเท่ากันไหมถ้าตรงไหนไม่เท่ากันนะคะก็เราก็ไปแก้นะคะ อ่ะอันนี้ปุ๊บ เนี่ยเท่ากันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการ recheck ให้ลูกค้าด้วยนะคะบางทีแบบเราวัดคิ้วแล้วอ่าลูกค้าเอ๊ะไม่เท่ากันหรือเปล่าเอียงซ้ายเอียงขวานะคะเอาแอปพลิเคชันนี้นะคะ อ่าหัวตา ค่ะเอาเส้นสีขาวมา จุดกึ่งกลางหน้าผาก center อ่านะคะแล้วสองข้างต้อง ระยะห่างหัวคิ้วสองข้างต้องเท่ากันนะคะ แล้วก็อ่านักเรียนดูหางคิ้ว แนวของหางคิ้ว นะคะว่า หางคิ้วมันลงมาโค้งลงมาจดที่เส้นสีแดงเนี่ยระนาบเดียวกันหรือเปล่าอะค่ะก็คือจะดู นะคะว่าหางคิ้วสองข้างหัวคิ้วสองข้างเท่ากันไหมความยาวเท่ากันไหมนะคะใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นเป็นตัว อ่า recheck นะคะสำหรับ เป็นการช่วยช่างแล้วกันเนาะให้ทำงานได้เร็วขึ้นนะคะแต่นักเรียนก็ต้องฝึกที่จะวาดวาดเส้น นะคะให้ตรงก่อนเนาะแต่ถ้าไม่ตรงเราก็มาปรับแก้โดยใช้แอปพลิเคชันนี้เป็นตัวเป็นตัววัดนะคะสมมติว่าเราได้เรียบร้อยแล้วนะคะกด save นะคะ เครื่องหมายถูกกด save แอปนี้สามารถวัดแบบนี้ได้แล้วก็ save นะคะแล้วก็ให้ลูกค้าดูแต่ไม่สามารถดึงภาพจากแกลเลอรี่มาใช้ได้นะคะก็คือต้องถ่ายถ่ายณขณะทำงานแบบนี้นะคะพอเราวัดทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยอ่ะลูกค้าให้ลูกค้าดูนะคะ ยืนยันนะคะว่าอ่าลูกค้าดูว่าเส้นนะคะก็คือเมื่อกี้ที่บอกเส้นเส้นสีแดงนี้นะคะ ตัดกับตาก็คือ คิ้วเนี่ยมันต้องขนานกับตา นะคะก็คือบางคนตาไม่เท่ากันคิ้วมันก็จะเอียงตามตานะคะเราจะวัด ความ ความสูงอ่าดูความสูงของคิ้วนะคะ เส้นสีดำข้างบนนี้นะคะ อ่ามันแตะอยู่ที่จุดสูงสุดของคิ้ว ไม่มีส่วนไหนเกินขึ้นมาก็แสดงว่ามันเท่ากันนี้นะคะ อย่างหัวตา จุดสีเส้นสีขาวนี่คืออยู่ตรงตรงกลางหน้าผาก นะคะแล้วก็สีดำสองข้าง ระยะห่างระยะห่างระหว่าง เส้นสีขาวกับเส้นสีดำเนี่ยเท่ากันไหมทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ยค่ะ แอปแอปนี้มันก็จะช่วยเป็นการให้ลูกค้าดูว่าเออมันมันเท่ากันแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ นะคะก็พอลูกค้าโอเคยืนยันนะคะก็เริ่มทำงานได้เลยอันนี้คือ อาจารย์ทาทายาชาลูกค้าเสร็จแล้วแล้วก็เช็ดออกทายาชาทิ้งไว้สามสิบนาทีนะคะอ่าแล้วแรปไว้แล้วก็เช็ดออกแล้วก็ออกแบบพอออกแบบปุ๊บใช้แอปพลิเคชันนี้ช่วยนะคะก็รวมเวลาทั้งสิ้นทั้งออกแบบทั้งทั้งเช็คเนี่ย ไม่ควรเกินสามสิบนาทีนะคะถ้าเกินพอเราเริ่มสักเนี่ยลูกค้าจะเจ็บนะคะก็คือทำงานต้องเร็วนิดนึงก็พยายามฝึกนะคะว่าออกแบบคิ้วสิบห้านาทีแล้วก็เช็คอีกไม่เกินสิบห้านาทีอย่างนี้นะคะถ้าทำได้ตามนี้นะคะก็ทำตาม step ที่อาจารย์สอนได้เลยนะคะก็โอเคลูกค้านอนได้เลยนะคะ เราจะเริ่ม สักคิ้วนะคะ stop โอเค เดี๋ยวไป part ต่อไปในช่วงของสักคิ้วกันเลยค่ะ